สวัสดีครับพี่อุสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วย สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเจอกับพี่อุครับผมนะ ก็เป็นพี่สาวผมคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในระบบธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมนะครับ แล้วตอนนี้ก็เริ่มได้สตุ้งสตังกันไปแล้วนะฮะแต่ว่าเรื่องราวของพี่อุน่าสนใจมาก
ค่ะ อะฮะ
ผมรู้มาว่าพี่อุเริ่มต้นด้วยการไม่เป็นหนี้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ปลดหนี้ไม่น่าจะไปสั่นสะเทือนอะไรพี่อุได้ป่ะ
อา ใช่ค่ะ
แล้วทำไม ทำไมพี่อุถึงเข้ามาทำอินดีมอะฮะ
อือฮึ จริง ๆ แล้วไม่ได้เป็นหนี้ แต่กลัวการเป็นหนี้มาก
อืม
ๆ เพราะว่า
อ่าฮะ
เราไปเจอกับเพื่อน ๆที่ขายของด้วยกัน
อ๋อ
พี่อูเป็นแม่ค้านะคะ
ครับ
แล้วก็ อ่า เพื่อนข้างร้านเนี่ยค่ะเขาเป็นหนี้
ฮะ
แล้วเคยเห็นคนมาเก็บเงิน เป็นหนี้รายวันน่ะ
โอ้ยรายวันรายวัน
แล้วเราก็มองว่า เฮ้ย ถ้าเราเป็นหนี้อย่างเขาอะ คือถ้าเราขืนทำเป็นแม่ค้าไปอีกสัก
อืม
หนึ่ง ปีอะ เราต้องเป็นหนี้เหมือนเขาแน่ ๆ เลย แล้วมีคนมาเก็บอย่างเงี้ย แล้วเราแบบรู้สึกอึดอัด
ผมก็เครียดนะ
แล้วก็เครียด แล้วก็สงสารเขาด้วย
คือเราเห็นเพื่อนเราครับที่อยู่ในตลาดเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ๆใช่ค่ะ
คือ โอ้ยเวลาโดนเก็บหนี้นี่มันเครียด
ใช
ขายข่ องได้กำไรมาแทนที่จะเอามาใช้จ่ายได้ ก็เครียดเรื่องตรงนั้น
ใช่ๆ ใช่ค่ะ
ไม่อยากเป็นหนี้
อะฮะ
ไม่เป็นหนี้อยู่แล้ว
ไม่เป็นหนี้อยู่แล้ว
แต่ที่เข้ามาทำก็เพราะ
อา
ไม่อยาก
ไม่อยากเป็นหนี้ใช่ค่ะ
จะเป็นหนี้ เพราะว่าดีไซน์ไว้แล้วว่าคิด เพราะว่าคิดเอาไว้ก่อนแล้วว่า
อือฮึ
มีโอกาสจะเป็นหนี้แน่ๆ
มีแน่ ๆถ้าอยู่ไปอีกสักปีหนึ่งเป็นแน่ๆใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วสถานการณ์หลาย ๆ อย่างด้วยเนาะ ครับมันก็แย่ลงเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันน่ากังวล
อือฮึ
ครับ คราวนี้ด้วยความที่ตัวเราเองไม่มีหนี้แล้วไม่อยากจะเป็นหนี้
อือฮึ
อะไรทำให้มองถึงธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมาฮะ
อ่า จริง ๆ แล้วมีเพื่อนมาแนะนำนะคะว่า
ครับ
เฮ้ย ธุรกิจเนี้ยมันชื่อว่าพรอเจกต์ปลดหนี้อินดีม
อืม
เราก็เลย เฮ้ย มันเป็นยังไง
ครับ
ก็เลย เอ่อ ขอรายละเอียดเขามา
ฮะ
แล้วเขาส่งคลิป สี่สิบ นาที
ครับ
ของคุณยศอะค่ะ
ของผมฮะ
มาให้ แล้วทีนี้ก็เลยกลับไปบ้าน
จ้ะ
แล้วก็ไปเปิดดูนะคะศึกษาแล้วก็มีความรู้สึกว่า
อือฮึอือฮึ
เฮ้ย ถ้าฉันทำแบบเนี้ย ฉันจะต้องไม่เป็นหนี้ แล้วก็ชีวิตครอบครัวฉันจะต้องดีขึ้น
มองเห็นทางรอด
ใช่ๆๆอือฮึ
อ่า มองเห็นว่าเอ้ย ถ้าเกิดว่าระบบนี้เราทำเราลงมือทำจริง ๆตามนั้น
อือฮึ ค่ะ
มันจะช่วยเราได้จริง ๆ
ใช่
ครับ
ใช่
แล้วถามต่อ
อะฮะ
คราวนี้เนี่ย ในมุมมองที่ทางพี่อูเองมองคนเป็นหนี้
อืม
กับธุรกิจอินดีมที่เป็นโปรเจกต์ปลดหนี้อ่ะ
อืม
พี่อูคิดว่า ส่วนหนึ่งที่พี่อูเข้ามาทำธุรกิจอินดีมแล้วจะไปช่วยเขาเหล่านั้นได้ยังไงบ้าง
อือฮึ อือฮึ ก็คือวันเนี้ยเนาะ ถ้าสมมุติตัวเราเองเนาะ ตัวพี่เองทำได้
ครับ
พี่เชื่อว่าใครก็ตามสามารถทำโปรเจกต์ปลดหนี้เนี่ยได้ เพราะว่า
อือฮึ
หนึ่ง อย่างน้อยก็มีพี่ที่เรียนรู้แล้ว
ครับ
สามารถทำตรงนี้ได้แล้ว
พี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยง
อ่า เป็นพี่เลี้ยงได้ แล้วก็สองนะคะ
อ่า
เรามีระบบส่วนกลางที่ใครก็ตามเข้ามาเรียนรู้ได้
อือฮึ ครับ
จากคนที่ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรมาก ก็เรียนรู้ได้หมดนะคะ
จำกัดอายุไหมจำกัดอายุไหม
อ๋อ ไม่จำกัดเลย ก็ในทีมของพี่เองนะคะ
ฮะ
มีตั้งแต่ เจ็ดสิบ
โอ้โห
หกสิบ กว่านะคะ
ฮะ
ยี่สิบ กว่าก็มี
วัยรุ่นเลย
นะคะ อายุ สิบแปด ก็มี
อืม
ค่ะ ก็สามารถเข้ามาทำร่วมกันได้หมดเลยค่ะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็มีทีม มีโค้ช มีทีมคอยดูแล ไม่ว่าจะเรื่องออนไลน์ ออฟไลน์
ครับ
เขาสามารถจับมือเราทำได้
ก็มีคนมีความรู้ความสามารถคอยช่วยเหลืออยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
และที่สำคัญเลยคือมีตัวของพี่อูเองเป็นหนึ่งในเครื่องมือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับที่เราทำให้ดูเป็นตัวอย่างละแล้วว่าเอ้ยถ้าไม่เป็นหนี้ก็ทำโปรเจกต์นี้ได้
อะฮะ อืม ค่ะ
หรือถ้าเกิดคุณเป็นหนี้อยู่
อือฮึ
คุณก็ทำโปรเจกต์นี้ได้เหมือนกัน
ใช่ถูกต้อง
ถูกไหม
ถูกต้อง
โดยที่มีพี่อุคอยช่วยเหลือคอยจับมือ
ใช่ค่ะ
ให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวให้พี่อุช่วยฝากถึงทุกๆคนหน่อยฮะ
อะฮะ
นะฮะว่าตอนนี้ถ้าเกิดสนใจอยากจะเข้ามาร่วมทีม
อือฮึ
นะครับพี่อุพร้อมแค่ไหนที่จะช่วยเหลือเขา
คือต้องบอกว่าจากคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องออนไลน์เลยนะคะ วันนี้พี่เองก็สามารถเรียนรู้ที่จะทำออนไลน์ได้
อือฮึ
เกือบทุกอย่างเท่าเท่ากับคนอื่นที่เขาทำได้
แจ๋วอ่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคนอย่างพี่ทำได้พี่เชื่อว่าพี่ก็สามารถเอาความสามารถตรงนั้นนะไปช่วยเหลือคนอื่นได้เช่นเดียวกัน
ครับ โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยวันนี้ต้องขอบคุณพี่อูมากๆเลยขอบคุณมากครับนะครับแล้วก็ฝากถึงพี่ๆน้องๆทุกคนนะคือหลายๆคนชอบไปคิดว่าเราไม่เก่งเทคโนโลยีเราจะทำมันได้ไหม
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อือฮึ อือฮึ
เราไม่รู้จักใครเราจะทำมันได้ไหม
ค่ะ
เรามีแค่ความตั้งใจอย่างเดียวที่พร้อมจะลงมือทำเนี่ยจะมีคนมาสอนเราไหม
อือฮึ
ตัดทิ้งได้เลยใช่ไหม
ตัดทิ้งเลยค่ะ
พี่อูยินดี
ยินดีให้ความช่วยเหลือ ยินดีจับมือทำ
แจ๋วมากๆเลยนะครับก็ฝากทุกคนไว้นะครับถ้าเกิดว่ามองเห็นว่าต้องการให้ทางพี่อูช่วยเหลืออย่าลืมติดต่อหาเธอนะ
สำเร็จไปด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ
นะครับพี่พี่อูก็เป็นพี่สาวของคนหนึ่งนะอย่างที่บอกไว้ตอนต้นว่าเราทำงานใกล้ชิดกันอยู่แล้วนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ